ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Rich รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ยิ่งดูยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งรวยครับพบกับผมทรงพันธ์พุกจินดานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสครับ คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนะครับทุกๆนาทีนะครับ จะมีการกำเนิดของข้อมูลนะครับจำนวนมหาศาลนะครับ ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตและพฤติกรรมของมนุษย์ได้หลากมิติมากๆเลยครับ นี่ก็คือ Big Data แหละครับ ผมจะนำคุณผู้ชมนะครับไปชมกันต่อในเรื่องของการนำข้อมูลมาใช้ในธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนะครับ โดยคุณพงศักดิ์โหลิมชยโชติกุลนะครับ จากเวทีเสวนา Big Data at Life ชีวิตผูกติดข้อมูลสู่อนาคตประเทศไทย 4.0 นะครับ ซึ่งจัดโดยสำนักข่าวออนไลน์ไทยพับลิก้า นะครับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรไปติดตามพร้อมกับผมเลยครับ
นี้นะครับมีสาขาอยู่ที่ออสเตรเลียเยอะมากนะครับเขาเองเขาทำอะไรครับ นี่คือหน้าตา Big Data ของเขาครับ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือน iPad เลยนะครับ มันคือระบบเครื่องคิดเงินที่อยู่บน iPad ที่เขาสามารถประมวลผลธุรกิจของเขาครับ ได้รายนาทีนะครับ เห็นว่าลูกค้าซื้ออะไรสินค้าของเขา สมมุติเขามี strategy ที่จะช่วยกับท้องถิ่นว่าเขาจะออกผลิตภัณฑ์ healthcare นะครับที่เป็นด้านสุขภาพ เกี่ยวกับดอกกุหลาบในท้องถิ่นของเขา เขาออกมาแล้วลูกค้าให้การตอบรับดีไหม Big Data ตรงนี้จะ analyze ว่าสินค้ากลุ่มนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มมากไหม และคนกลุ่มไหนที่ซื้อมาซื้อเวลาไหน เมื่อลูกค้าซื้อเสร็จแล้วครับ ข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่ซัพพลายเออร์ของเขาว่าลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าคุณเยอะแล้วนะ คุณจะต้อง develop product ใหม่ ถูกส่งไปที่ supply chain เพื่อ create value นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับที่เป็นมุมมองของ Big Data เนี่ยนะครับ มันจะเกิดประโยชน์ไม่มากเลย ถ้าเราไม่ใช้มุมมองต่อไปในเรื่องของ collaborative economy นะครับ อันนี้เป็นแพลตฟอร์มนะครับของชาวต่างชาติที่เขาเขียนแต่ละรังผึ้งแต่ละรังผึ้งเนี่ยคือแต่ละภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม retail โรงพยาบาลนะครับ การเงินนะครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยคืออะไรครับ ข้อมูลของโรงพยาบาล แล้วก็มีข้อมูลว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้ service อะไร โรงแรมก็มีว่าเป็นลูกค้ากลุ่มไหน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่เคยเอามาแลกเปลี่ยนจับเข่าคุยกันว่า เอ๊ะ เราจะสร้าง value ให้กับท้องถิ่นสังคมประเทศได้ยังไงนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มในเรื่องของการทำเรื่องของ cooperative economy หรือเรียกสั้นๆได้ง่ายว่า sharing economy เนี่ยเป็นหัวใจหนึ่งในการขับเคลื่อน Big Data นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านมาจากภาคธุรกิจ retail เวลาเรานำเสนอสินค้าและบริการเนี่ยเข้าใน retail เนี่ยเราจะต้องไปผ่าน process ที่เรียกว่า product selection ใช่ไหมครับ เราก็จะเตรียมสินค้าบริการของเราเนี่ยแบบจัดเต็มสินค้าท้องถิ่นเราไป ไปถึงปั๊บทาง merchandise ก็บอกว่าเอ๊ะสินค้าคุณน่าจะตอบโจทย์นะ ก็ไปวางขายทดลองขาย ปรากฏว่ายอดบางตัวดี บางตัวไม่ดี นี่คือวิธีการคิดแบบ traditional ไม่ได้ใช้ข้อมูล แต่กลับกันครับในธุรกิจค้าปลีกค้าส่งวันนี้ครับ เขาทำการวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้าแบบ Insight ครับว่าผมยกตัวอย่างว่าลูกค้าของภาคเหนือเนี่ยชอบสินค้า healthcare ที่เป็นกลิ่นที่ออกไม่หนักมากเป็นกลิ่นมะลิ เขาจะบอกไปทันทีกับทางซัพพลายเออร์ครับว่าคุณลองพัฒนาสินค้าตัวนี้สิ นั่นคือข้อมูลที่เกิดจาก Insight ของ Big Data ในภาค Retail ซึ่งภาค retail เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เลยครับ แต่เป็นประโยชน์มากสำหรับคนทำธุรกิจซัพพลายเออร์เขาก็จะได้พัฒนาสินค้าตรงตามความต้องการ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ กระบวนการพัฒนาสินค้ามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ต้นทุนต่างๆครับ แข่งขันอย่างเหมาะสมเกิดกำไร นะครับ อันนี้คือการ lean กระบวนการพัฒนาสินค้าเพื่อส่งมอบให้กับผู้บริโภค ในขณะเดียวกันครับ retail ก็ lean ข้อมูล ดังนั้นสิ่งที่ใช้ Big Data เข้ามาช่วยนะครับ คือการ Sharing Sharing คือหัวใจของ Big Data ตัวหนึ่งนะครับ ผมมี Case Study ตัวอย่างหนึ่งให้ดูนะครับว่า concept ของ Big Data เนี่ยเวลามัน action มัน action ยังไง นะครับ สมมุตินะครับ ผมยกตัวอย่าง POS POS ย่อมาจาก Point of Sale คือเครื่องคิดเงิน เวลาเราเข้าไปร้านค้าปลีกโชห่วยนะครับ เราจะเห็นเครื่องคิดเงิน ผมเจาะเฉพาะแค่กระบวนการนะครับ ขายสินค้าสำหรับลูกค้าที่เป็นออฟไลน์และเป็นออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับว่า Big Data ใน Retail เป็นยังไงให้เห็นภาพ ถ้าผมมี 20,000 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วใน 1 วันเนี่ยในแต่ละสาขาผมมีลูกค้า 1,500 คนนะครับ แล้วลูกค้า 1,500 คนของผมครับ ซื้อสินค้าเฉลี่ย 4 ชิ้นนะครับ ธุรกิจของผม operate ทั้งหมด 1 ปีครับ Data ที่เกิดขึ้นครับ 43,800 ล้าน record ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็น real time อันนี้เฉพาะ part การขายนะครับ แล้วเรามาดู part ในส่วนของการพยากรณ์สินค้า การสั่งสินค้า การจัดเรียงสินค้า part โลจิสติก นี่แหละครับคือ Big Data ที่เกิดขึ้น แต่การเกิดขึ้นของ Data ขนาดมหาศาล ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญที่สุดคือ การแปลงข้อมูลเป็นมูลค่า เป็นคุณค่าให้กับประเทศชาติและสังคม ดังนั้นข้อมูลของธุรกิจ retail ครับ ถ้า retail ไม่ได้แชร์กับหรือ contribute กับสังคม มันจะไม่เกิดประโยชน์เลย คุณจะใช้เป็น closed data สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมเลยมองครับว่าถ้าข้อมูลลักษณะแบบนี้ ธุรกิจ retail ครับทำการวิเคราะห์ Data มหาศาลเหล่านั้น ถ้าเราเปรียบเทียบ Data มหาศาลเป็นกองของภูเขาของข้อมูลขนาดใหญ่มาก แล้วผม เป็นนายเหมืองทองไปเจาะเอาข้อมูลที่สำคัญเป็น Information ที่ใช้สามารถค้าขายได้ แล้วมีข้อมูลเหล่านี้ออกมานะครับ กลุ่มลูกค้าของผมเนี่ยนะครับถ้าในภาคเหนือเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าชาว VIP เป็นคนรัสเซีย เป็นคนจีน เป็น Gen Y และสามารถชอบที่จะซื้อสินค้า ที่เป็นกลุ่มสปาที่เป็นกลิ่นดอกมะลิ ถ้าเขาหยิบสปาเนี่ยเดินเข้าร้านปั๊บเนี่ย Big Data จะ Analyze ทันทีครับว่า 85%เนี่ยเขาจะหยิบสินค้ากลุ่มนี้ ถ้าเขาหยิบทันทีเขาจะซื้อน้ำมะตูมกับน้ำอัญชันต่อโอกาส 95% สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรครับ เกิดขึ้นจากคนต่างชาติที่เข้ามาใช้ชีวิตหรือมาท่องเที่ยวในเมืองไทย ถูกฝึกให้เป็น Trended Customer เวลาทัวร์มาครับเขาก็จะพาไปโรงแรม พาไปสปาต่างๆ นี่คือสิ่งที่เขาถูกฝึก แต่ข้อมูลเหล่านี้ครับ ผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์สปาไม่เคยทราบมาก่อน ถ้าผมเอาข้อมูลตรงนี้ครับ จากภาค retail เนี่ยคืนกลับให้กับสังคม SME ในแต่ละจังหวัดสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ และสามารถนำไปวางขายไม่ว่าจะเป็นที่เซเว่น ลอสัน แฟมิลี่มาร์ท ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เราจะทำการแข่งขันในลักษณะที่เป็น global niche market อย่างยั่งยืน นะครับ นี่คือสิ่งที่เรามีต้นทุนของประเทศไทย เรามีความหลากหลายทาง natural ของเรา เรามีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ ถัดมาอีกข้อที่ 3 ครับ ถ้าผมวิเคราะห์ข้อมูลได้ต่อ ว่าลูกค้าเนี่ยมักจะสั่งซื้อจากเมืองจีนผ่านเว็บท่องเที่ยว แล้วจ่ายเงินผ่าน e-payment นะครับ แล้วก็ชอบที่จะไปรับของที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ชอบที่จะไม่รอคิว และไปหยิบดูของใหม่ๆ ข้อมูลบรรทัดท่อนนี้ครับ ถ้าผมบอกได้ว่าลูกค้ากลุ่มนั้นน่ะเขาใช้ธุรกรรมทางการเงินกับ กลุ่มธนาคารไหนบ้าง ช่องทางไหนบ้าง จะทำให้ประเทศเราครับสามารถที่จะ create ช่องทางในการใช้จ่ายของคนต่างประเทศ พัฒนาช่องทางทางการเงินได้อีก นี่คือสิ่งที่เป็น insight ที่อยู่ใน retail นะครับ อันต่อมาครับ ลูกค้าที่มาเนี่ยชอบซื้อของตอนช่วง 3-5 โมงเย็น และหยิบสินค้าขนาดกลาง การที่ซื้อของ 3-5 โมงเย็นเนี่ยเป็นการบอกได้ว่าลูกค้าซื้อเยอะที่ภูมิภาคไหนของประเทศที่โซนไหน ข้อมูลเหล่านี้feedback กลับไปให้กับทางภาครัฐได้ในการจัดการ traffic ในการสร้าง image ของประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่สามารถช้อปปิ้งได้สะดวกได้นะครับ และประโยคสุดท้ายครับ ลูกค้าส่วนใหญ่มักหยิบของขนาดกลาง อันนี้ช่วย SME ช่วยผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างดีมาก เวลาเราพัฒนาของแบบเดิมครับ เราไม่เคยรู้มาก่อนครับว่าของเราเนี่ยกล่องเล็กกล่องใหญ่ขายดีหรือขายไม่ดี แต่ถ้าเราได้ข้อมูลตรงนี้ครับ เราพัฒนาไซส์ที่เหมาะกับการบริโภคของลูกค้านะครับทำให้อะไรครับกระบวนการผลิตประหยัดลงไป เรื่องของ environment ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าบอกต่อลูกค้าชอบสินค้าที่เป็นแพ็กเกจธรรมชาติ อันนี้เกิดเรื่องของ environment concern นะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ครับ คือ insight ที่ retail เนี่ยครับสามารถที่จะ create ให้ SME เนี่ยหยิบเอาคุณค่าต่างๆ มาสร้างมูลค่าทางธุรกิจนะครับ ผมมีภาพที่พอจะเป็นภาพที่สรุปให้กับทุกท่านนะครับ ภาพนี้เป็น concept ที่ Big Data ในธุรกิจ Retail นะครับ เริ่มต้นจากการ Analyze ข้อมูลของลูกค้าจากยุคของ Retail 4.0 นะครับ จากข้อมูลลูกค้าเนี่ยใช้ Know How ไม่ว่าจะเป็น Data Mining Data Analytics ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ คนเหล่านี้นะครับเรียกว่า Retail Data Scientist เรารู้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหมือนหน้าที่ผมเล่าเมื่อกี้ทั้งหมด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เราจะต้องมี Retail Data Artisan Retail Data Artisan คือคนที่เอาองค์ความรู้ไปแปลงเป็นภาคปฏิบัติ ไปแปลงเป็นสินค้าบริการเป็นนวัตกรรม เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเสพได้ นะครับ ธุรกิจ retail มีคนเคยกล่าวว่า Retail Detail ทุกอย่างใน retail มีรายละเอียดหมดนะครับ เพราะฉะนั้น retail เนี่ยไม่ใช่เรื่องของข้อมูลอย่างเดียว เป็นเรื่องของการทำเรื่องของ Service Mind เรื่องของ Branding นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำ และถ้าเรามองในมุมมองของ Thailand 4.0 นะครับ เรื่องของ Natural Diversify ความหลากหลายของสินค้าเนี่ยนะครับ เราสามารถมาสร้างตรงนี้ ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเริ่มมีลูกค้าเป็นคนจีน คนเกาหลี และโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นที่มากยิ่งขึ้น สิ่งที่คนญี่ปุ่นชอบมากครับ คนญี่ปุ่นชอบหมอนที่ทอจากผ้าฝ้ายนะครับ ซึ่งต้องเป็นผ้าฝ้ายในภาคเหนือ เนื่องจากนอนนุ่ม แล้วก็มีเรื่องของไรฝุ่นน้อย เขาบอกว่าที่บ้านเขาไม่มี สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ โรงพยาบาลที่เชียงใหม่ครับ ไปบอกธุรกิจชุมชนค้าปลีกบอกว่าลองพัฒนาสินค้าตัวนี้ดูสิ คนญี่ปุ่นไม่คิดที่จะแข่งขันครับ คนญี่ปุ่นบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไทย natural นะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาครับ คนญี่ปุ่นนะครับเรียนรู้จาก product ที่สร้างของคนไทยเนี่ย นะครับว่ามีประโยชน์ยังไง เขาเกิดในเรื่องของไทย Identity Embedded เมื่อเราทำให้ลูกค้าในธุรกิจค้าปลีกครับเสพสุนทรียภาพผ่านบริการผ่านแบรนด์ Image จากการวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเหมือน representative ของประเทศไทยนะครับ บอกอัตลักษณ์ของสินค้าไทยนะครับ ซึ่งสามารถกระจายผ่านช่องทางของธุรกิจค้าปลีกได้นะครับ สุดท้ายครับ เขาเกิดอะไรครับ เขาถูกฝึกให้บริโภคบนพื้นฐานสิ่งที่เขายอมรับได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นฟันเฟืองที่จะช่วยขับเคลื่อน Thailand 4.0 นะครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้ถูก public ผ่านช่องทางออนไลน์ ให้เขาได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอีกท่อนหนึ่งนะครับ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในจุดที่จำเป็นในการ enhance capacity ในด้านของโลจิสติกของธุรกิจไทยค้าปลีกไทย นี่คือสิ่งที่สำคัญ วันนี้ครับ ธุรกิจค้าปลีกของไทยเนี่ย แข่งขันกับต่างชาติเนี่ยด้วยต้นทุนหลัก 3 ตัว แพ้ชนะกันอยู่แค่ 3 ตัว ต้นทุนเรื่องคน โลจิสติก และเรื่อง IT นะครับ ถ้าเราใช้ความได้เปรียบของประเทศไทยเหล่านี้เราจะแข่งขันได้อย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ ผมอยากจะแชร์ว่า Big Data ใน Retail นะครับ เป็นฟันเฟืองหนึ่ง เป็นสะพานหนึ่งที่จะช่วยแชร์ value จากภาคเอกชนกลับไปที่ภาครัฐ กลับไปที่ SME ในการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มุมมองที่สำคัญที่สุดครับ การแปลงข้อมูลเป็นเงินผ่านการ sharing ผมสมมติผมเป็น retail ผมมีข้อมูลมีองค์ความรู้ Customer Insight ผมแชร์กลับให้ผู้ผลิต แชร์กลับให้กับลูกค้า นะครับ ซึ่งเขามี resource อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ keyword ใน Retail 4.0 และ Thailand 4.0 นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพงศักดิ์ฮะตบมือได้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงอีกคน ฟังแล้วเพลินมากเลยฮะเราก็เห็นไอเดียหลายต่อหลายอย่างเพราะว่า retail เดินทางมาไกล สมัยที่เขาสร้างห้างสรรพสินค้ากันใหม่ๆเขาก็คงไม่มีไอเดียว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ถ้าท่านไปที่ลอนดอนมันจะมีไอ้ร้านไอ้ Selfridges นะฮะนั่นคือต้นแบบของห้างสรรพสินค้าที่เกิดขึ้นในโลกเป็นคนที่คิดว่าไอ้น้ำหอมกับเครื่องสำอางผู้หญิงมันควรที่จะต้องอยู่ด้านล่างแล้วคุณสุภาพสตรีก็เข้าไปก่อนแล้วแต่ละชั้นก็เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายแล้วก็วาง pattern นี้มาทั่วโลก นี่คือต้นตำรับห้างสรรพสินค้านะแต่วันนี้มันเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้แล้วฮะถึงขนาดที่คนญี่ปุ่นซื้อหมอนผมก็สงสัยเอ๊ะทำไมมีหมอนผ้าฝ้ายขายอยู่เยอะในเชียงใหม่รวมทั้งมีที่นอนยางพาราด้วยใช่ไหมใครใช้ฮะที่นอนยางพาราคนจีนใช่ไหมทำไมฮะมีข้อมูลไหมฮะ
ที่นอนยางพาราเนี่ยนะครับคนจีนที่มาโรงแรมที่เป็น 5 ดาวต่างๆเนี่ยเขาจะรู้สึกต้องการการพักผ่อนเขาจะถูกให้ข้อมูลว่ายางพาราเนี่ยการนอนและหมอนรองกระดูกดีขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เคยกลับไปที่ท้องถิ่นก็เลยผลิต แล้วก็กระจายในช่องทางของ retail และสิ่งที่ทำกลับคือในธุรกิจของโรงแรมครับเขาพาคนจีนเนี่ยไปช้อปปิ้งที่ retail เพื่อสร้างเศรษฐกิจในชุมชนต่อครับ
ครับฉะนั้นถ้าท่านเสียเวลาไปเดินเล่นตามถนนคนเดินหรือในไอ้ตัวเมืองเชียงใหม่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจนึกออกไหมฮะจากแล้วก็เก็บข้อมูลกันใช่ไหมว่าเอ๊ะลองอาจจะทดสอบดูว่าเสียงโหวต yes หรือโหวต no อะไรมากกว่ากันแต่อาจจะทำให้คนไทยเป็นเบาหวานได้นะฮะเพราะน้ำตาลมากทั้งคู่มันน่าจะมีวิธีการนะในเทคโนโลยีสมัยใหม่คุณสุมนที่จะทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลคร่าวๆเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ register โทรศัพท์มือถือกันหมดแล้วนี่ฮะอยากรู้อะไรผมวิ่งไปถาม AIS เลยได้ไหม AIS จะตอบอะไรผมได้บ้างฮะจะได้ไม่ต้องกินชาเขียว
ก็การที่เอามาใช้งานเนี่ยมันก็มีจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะคือเรื่องของ Data Privacy การที่แบบใครก็ได้ที่เข้ามาขอข้อมูลอะไรเนี้ยเราคงไม่สามารถให้ได้ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับแล้วตอนนี้
ค่ะ
AIS ทำอะไรเกี่ยวกับ Big Data ไปบ้างครับตอนนี้เชิญครับ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะแล้วก็พิธีกรแล้วก็วิทยากรทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงแล้วกันนะคะแล้วก็ขอขอบคุณกับ ไทยพับลิก้านะคะที่มีการจัด session นี้ขึ้นมาให้ เราทั้งหลายเนี่ยได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วกันนะคะแล้วก็ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะตอบคำถามของคุณภิญโญนะคะขอ เรียนให้ทราบเกริ่นไว้ให้ทราบก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำว่า Big Data ใน AIS เนี่ย เรายังห่างไกลกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากเหมือนกันนะคะถ้า according to ที่คุณคิดแชร์มาหรือทุกท่านแชร์มาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เรายังต้องการพัฒนาต่อยอดกันอีกเยอะมากในวงการของ AIS เนี่ยแต่เราก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ข้อมูล Big Data เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้อมูลที่เยอะมากในเชิงปริมาณแต่สิ่งสำคัญก็คือเป็นข้อมูลในเชิงคุณภาพ แล้วหัวใจสำคัญของ Big Data ไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บข้อมูลแต่มันเป็นเรื่องของการนำข้อมูลมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับธุรกิจมากกว่า ด้วยความเชื่อเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้เราเนี่ยเริ่มสตาร์ทที่จะเอา Big Data มาใช้นำข้อมูลมาใช้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องรอให้ข้อมูลเรามีเยอะพอหรือต้องเป็น perfect information เท่านั้นเราถึงจะสามารถนำมาทำงานได้ เราก็เริ่มจากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะซึ่งเราคิดว่าการเก็บข้อมูลของเราเนี่ย มันถ้าเรามีข้อมูลที่เป็น meaningful information เพียงพอเนี่ยก็น่าจะมาใช้งานในทางธุรกิจได้ เราก็เริ่มทำงานกันเลยค่ะโดยที่เริ่มลุยกันเลยโดยที่ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราก็นำ information เท่าที่เรามีอยู่เนี่ย มาทำตอบโจทย์ทางด้าน business objective กันอยู่ประมาณ 5 ด้านแล้วกันนะคะ เท่าที่ Big Data ของเราที่มันยังไม่ได้ big มากมันเริ่มเริ่มเนี่ย ค่ะก็ สำหรับของ AIS เนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราเอามาทำนะคะแล้วก็มาใช้ตอบโจทย์ business ในเรื่อง 5 ด้านด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องของการทำ customer insight แล้วก็เรื่องที่ 2 เรื่องการที่เอามาทำเป็น monetization เรื่องที่ 3 เอามาทำเป็นเรื่องของการทำ customer retention แล้วก็ loyalty เรื่องที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการทำเรื่องของ customer experience management แล้วก็เรื่องสุดท้ายไม่ใช่เรื่องสุดท้ายดีกว่า เรียกว่าเป็นเรื่องที่ 5 จริงๆ เราต้องทำกันอีกเยอะค่ะ เรื่องที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของ operational efficiency นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดแบบพอสังเขปแล้วกันนะคะให้พอนึกภาพออกว่าเราเอามาใช้ทำอะไรกันบ้างในแต่ละด้าน ในเรื่องของการทำ customer insight เนี่ย คือถ้าย้อนกลับไปในอดีตที่เป็น marketing รุ่นแรก ๆ ซึ่งคุณภิญโญอาจจะยังไม่ได้เกิดนะคะ <laughs> สาวกของ คุณฟิลิปคอตเลอร์ที่เป็นกูรู marketing เนี่ยที่แต่ก่อนถ้าเป็น marketing สมัยก่อนต้องรู้จักคุณฟิลิปคอตเลอร์เป็นอย่างดี ก็เขาจะมีคำว่า customer segmentation เกิดขึ้น ตอนนั้นทุกคนก็มาทำเรื่องของ customer segmentation กันเยอะแยะมากมาย แต่จากการที่พอเทคโนโลยีเรามีการพัฒนามากขึ้น ต้นทุนในการจัดเก็บข้อมูลมันก็จะเริ่มถูกลง รวมถึง ตัว tools หรือตัว processor ต่างๆ ก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มันทำให้เราสามารถประมวลผลสิ่งที่เรามี ข้อมูลในเยอะๆเนี่ยได้ในเวลาที่สั้นลง จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่าไอ้คำว่า customer segmentation เนี่ยเริ่มไม่เพียงพอละ เราก็จะมีเป็นที่มาของคำว่า micro segmentation
คุณผู้ชมครับการนำข้อมูลมาใช้กับแผนการตลาดนะครับรายละเอียดจะเป็นเช่นไรนะครับต้องติดตามกันตอนที่ 4 แล้วนะครับวันนี้เวลาหมดลงเสียแล้วนะครับผมต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่